ค่ะ
ส่วนที่พัทยาก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับ ตอนตีเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา ตำรวจชลบุรีสนธิกำลังกับตำรวจเมืองพัทยาเข้าจับกุมร้านอาหารสองร้าน ลักลอบขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ควบคุมตัวคนกระทำผิดได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนรวมทั้งอุปกรณ์สูบบารากูสามสิบเตา ผมไม่แน่ใจก็คือไม่เคยไอ้บารากูเนี่ยมันสูบร่วมกันหรือเปล่า
เหมือนจะนะคะใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้ นะฮะ การเข้าจับกุมเพราะว่าตำรวจสืบทราบนะครับว่าโควิด ไม่เปิดสถานบันเทิงก็เลยเปิดเป็นร้านอาหารบังหน้า
ค่ะ
แล้วลักลอบขายแอลกอฮอล์ให้นักเที่ยวเข้ามานั่งดื่มกินในร้าน ก็ประมาณว่าไม่เปิดสถานบันเทิงก็เปิดเป็นร้านอาหาร ร้านที่หนึ่ง
ร้านเดอะการ์เด้นหนึ่งหกแปดค่ะเจอนักดื่มยี่สิบแปดคนคนดูแลร้านหนึ่งคนก็เป็นยี่สิบเก้าคนนะคะ ร้านที่สองร้านโมซาล่าอยู่ย่าน Walking Street พัทยาใต้ค่ะร้านนี้รถจอดอยู่เยอะเลยนะคะเอากำลังปิดล้อมรอบตัวอาคารคือข้างในเนี่ยเป็นห้องห้องหลายห้อง
อืม อืม
เป็นร้านอาหารบังหน้าขึ้นไปชั้นสามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียบ
อืม
ชาวไทยชาวต่างประเทศวิ่งหนีไปซ่อนตัวตามห้องต่างๆ
ครับ
บางรายนี่ถึงขั้นปีนข้ามตึกเลยนะคะแล้วบางรายเห็นว่าเอาใบไม้ปลอมมาพรางตัว
ไหนมีภาพไหม
No, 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 no.
คือมีเอาไม้ไม้ไม้มาพรางตัวด้วยเหรอ
เข้าได้นะ
ร้านที่สองนี่จับได้เจ็ดสิบสองคนแล้วก็เจอเตาวารากูสามสิบเตานะคะ
อือหือ
สวัสดี
มามามา police นะ
สวัสดี
police นะ U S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  wait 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 wait
ต่างชาติ
กำลังน่าจะปีนนะคะ
เอาเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย นี่คน เปิดประตูหน่อยนี่คนโอเคโอเค no problem no problem โอเค
พี่ถามว่าห้องนี้ไปยังไงพี่
แหม่ นึกว่าจะได้เห็นภาพเอาใบไม้มาพรางตัว
อืม
ใบอะไรใหญ่ๆขนาดไหน ใบตองอ่ะ